สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟัง พัฒนาการสี่ขั้นของนักเทรดนะครับจากการคิดว่า ซับซ้อนแล้วดีครับไปสู่เรียบง่ายกลับดีกว่านะครับ จากท่ายากเป็นท่าง่ายนะครับนี่เป็น พัฒนาการที่ผมได้มาจากเว็บไซต์ Trade City นะครับ What does keep it simple in trading actually mean นะฮะ ก็เป็นเขามีการทำเป็น เป็นช่องเอาเป็นอ่าเป็นอ่า บล็อกสี่บล็อกนะฮะ ทั้งตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่นะเดี๋ยวผม ผมแปลเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะทำให้ท่านดูนะฮะนะฮะ ทำเป็นขั้นบันไดให้ท่านดูแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดเจน สี่ขั้นครับพัฒนาการสี่ขั้นที่ เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็ เป็นกันอย่างนี้ทุกคนฮะ ยิ่งถ้าคุณมาทางสาย เทคนิคยิ่งชัดเจนฮะภาพชัดมากเลยผมเคยเป็นเหมือนกันนะ ขั้นที่หนึ่งอะไรครับซับซ้อนแต่สับสนฮะ ซับซ้อนแต่สับสน หรือว่าซับซ้อนแต่มั่วฮะ สอง เรียบง่ายแต่มั่วฮะ สามเรียบง่ายแต่ขี้เกียจ สี่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพนะครับนี่เป็น สี่ พัฒนาการสี่ขั้นนะครับที่ มัน เป็นความจริงนะครับของนักเทรดนะครับมาดูขั้นแรก ซับซ้อนแต่สับสนนะครับหรือว่าซับซ้อนแต่มั่วนะครับคือ มือใหม่นั้นน่ะยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ครับ เข้ามาด้วยการ ซึมซับแต่ข้อมูลครับนะฮะซึมซับแต่ข้อมูลเลยคือบริโภคข้อมูลเต็มที่ครับนะอะไรก็ตามที่เขาบอกว่าดีมีประโยชน์นี้บริโภคเต็มที่ครับ แต่ไม่รู้ว่า จะต้องเอาข้อมูลไปไว้อย่างไรผมทำไว้หนังสือเล่มนี้นะครับ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับลองไปอ่านดูได้นะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมตั้งเป็นบทหน้าชื่อว่า ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดนะมันจะเป็นลักษณะของการทิ้งฮะ ทิ้งข้อมูลครับสลัดทิ้งข้อมูลนะฮะเนี่ย มือใหม่ทุกคนเข้ามาด้วยมันเป็นธรรมชาตินะ ความใหม่เนี่ย เราจะเสพข้อมูลก่อนบริโภคข้อมูลก่อน เหมือนเหมือนผีเสื้อครับก่อนที่มันจะกลายเป็นผีเสื้อมันต้องไปดักแด้มันต้องกิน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 ทุกอย่างครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองกินไปทำไมแต่เป็นกินมันเป็นเป็นกลไกธรรมชาตินะครับ พวกเขาสร้างกฎขึ้นมามากมายครับเพื่อปกป้องตัวเองแต่ว่าเป็นกฎที่เขาบอกมาครับว่าเอ้ยว่าต้องมีกฎนี้นะจำหมดนะฮะ ใครโพสต์เรื่องกฎเนี่ยจำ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 บริโภคข้อมูลครับเก็บไว้ครับเก็บเก็บนะฮะ หลายคนเนี่ยซื้อระบบเทรด ที่เขาบอกว่าดีที่สุดครับ มาใช้ครับ ซึ่งอาจจะเป็นระบบที่ บังเอิญเจอหรือมีใครสักคนบอกว่าดีที่สุดฮะเอามาใช้ครับ ด้วยความที่เขาเป็นนักบริโภคครับ คือเสพข้อมูล เก็บข้อมูลทุกอย่าง หน้าจอนะ ถ้าเป็นสายสายเทคนิคนะ indicator เต็มฮะ เครื่องมือเพียบฮะ เพื่อที่จะสร้างระบบที่ เป็นไปได้ครับ และก็ ซับซ้อนฮะ โดยเขาคิดไปเองว่า มือโปร จะต้องทำอะไรที่ซับซ้อนอย่างนี้ครับ เนี่ยเป็นมือใหม่คิดนะ เสพข้อมูลเยอะครับ สะสมข้อมูลมามากมายครับ แล้วก็ ซื้อระบบ ที่ดีที่สุด หรือว่าใช้ระบบที่มีคนบอกว่าดีที่สุดครับ แต่ใช้ด้วยความที่ เอาทุกอย่างมาใส่ครับ ใส่ทั้งหมดเลย เพราะว่าคิดว่า มือมือโปรต้องมีนะมือโปรต้องรู้เรื่องโน้นเรื่องนี้ทุกอย่างครับ มือโปรต้องรู้ทุกเรื่องเป็นเป็ดนะครับง่ายนะ เขายังเชื่อว่าความเป็นเป็ดคือสุดยอดครับ เนี่ยเป็นเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะ มือใหม่เซ็งเป็นไง ถ้าเป็นนักเทรดเป็นนักศึกษาสี่ชั้นปีนะ ปีแรกครับเฟรชชี่เป็นไง <laughs> เฟรชชี่เป็นไงคือ คิดว่าความซับซ้อนเนี่ยคือคือความเป็นมือโปรครับ ที่สำคัญเขาคิดว่ายิ่งเขาใช้มือเครื่องมือเยอะครับ ยิ่งไม่ถูกหลอกครับ เขาคิดงี้นะ ยิ่งใช้เครื่องมือเยอะ ยิ่งไม่ถูกหลอกครับ เพราะจะมีตัวนี้คัดกรองให้กรองให้นี่เนี่ย ปัญหาคืออะไรครับ เกิดอาการเขาเรียกว่า analysis paralysis คือ อัมพาตทางการตัดสินใจครับ หรือว่าตัดสินใจไม่ได้ครับอ้าวอะไรวะทำไมไม่มี มันมันไม่มันไม่สวยหรูเหมือนกับอย่างที่หนังสือบอกเลยเนี่ย มันโอ้เครื่องมือตีกันครับ indicator ตีกันฮะ กลายเป็นว่า ขั้นที่หนึ่งนั้น หรือเป็นเฟรชชี่ของของการเทรดนั้น เละเทะครับ เละเทะขาดทุนฮะ ขาดทุนหลายครั้งขาดทุนซ้ำซากครับ ต่อมาครับ เริ่มคิดได้ละ เออว่ะ เออหรือว่า ความซับซ้อนนี่มันมันเป็นเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่ะก็มีคนบอกกันว่า แล้วนุ่นต้องเล่นท่าง่ายนะ อย่าเล่นท่ายากเลยเนี่ยใช่เว้ยฉันเปลี่ยนใจได้ฉันพัฒนาการละ ปรับปรับ เลื่อนชั้นเป็นปีสองครับ เรียบง่ายแต่สับสนฮะ หลังจากที่เขาขาดทุนหลายครั้งครับ เขาเลยคิดว่า ปัญหาคือ indicator เว้ย indicator เนี่ยทำให้ฉันสับสนเว้ย เนี่ย ผมตีความนะว่า คนที่อยู่ stage หนึ่งฮะ ขั้นที่หนึ่งเนี่ย มีอยู่ประมาณสักผมตีนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดครับ <laughs> มีน้อยนักที่จะ ข้ามมาปีสองได้นะครับเหลือหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จึงก็สอดคล้องเนี่ยสอดคล้องเนี่ยสอดคล้องกับที่ผมเคยทำหน้าไหนนะเนี่ยนี่ครับเนี่ยเนี่ย ปีหนึ่งฮะใช้ indicator ครับใช้ indicator นะเดี๋ยวผมผมก๊อปปี้ภาพนี้มาใส่ดีกว่านะ ดูนี่ฮะ ปีหนึ่งนะนะใช้ indicator ซับซ้อนครับมากมายครับนะ แต่พอปีสองเนี่ยเอ๊ หลังจากที่เขาเจอการขาดทุนแล้วเขาไม่ยอมแพ้เว้ย เขาก็เริ่ม คิดว่า ปัญหาคือ indicator ว่ะ ดังนั้นเนี่ย เออผมนี่คำหนึ่งผมก็ใช้เมื่อแต่ก่อน indicator มัน laggard เออมัน laggard ต้องเทรดกราฟเปล่า ถึงจะไม่ laggard มันจะทันเวลาพอดีเนี่ยไม่ต้องรอ indicator หรอกอ่าใช่ครับ เขาที่ indicator ไปครับ แล้ว อีกอีกอย่างนึงคือว่าเขาคิดว่า ท่ายากไม่ใช่ละฉันต้องเล่นท่าง่าย ตัด indicator ไป เล่นท่าง่ายครับพยายามสร้างวิธีการที่เรียบง่าย แต่ปัญหาคือนะครับ พวกเขายังโฟกัสที่ผลลัพธ์ครับ กฎที่เคยใช้มากมายครับแต่ก่อนมีเป็นตีสัก สัก สักยี่สิบกฎตอนนี้เหลือ เหลือกฎแค่ไม่กี่ข้อครับนะเอาแบบง่ายๆเล่นท่าง่ายครับเล่นท่าง่ายนะแต่ การใช้กฎน้อยลงนั้นทำให้ไปเกิด ไปสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่าเพราะว่าเขารู้ไม่จริงครับ ฮะนี่ฮะ เอา indicator ออกนะฮะพึ่งพากราฟเปล่าแล้วก็ พยายามเล่นท่าง่ายครับ แต่ ปัญหาคือเขาโฟกัสที่ผลลัพธ์ครับ พอโฟกัสผลลัพธ์เนี่ยด้วยความที่รู้ไม่จริงนะใช้กฎน้อยลงครับยิ่งพังครับนะ สร้างปัญหาที่ใหญ่กว่า เพราะว่าอะไรครับการเทรดแบบกราฟเปล่านั้นไม่ได้เปลี่ยนจากการแพ้ให้เป็นการเป็นนักเทรดผู้ชนะได้ทันทีนะครับ พวกเขายังขาดอะไรครับขาดการบริหารความเสี่ยงครับ ยังไม่เชี่ยวชาญการบริหารจัดการเงินและก็ position size ครับ เขายังบริหารความเสี่ยงอย่างประมาทอยู่ จัดการเงิน position size แบบประมาทอยู่ครับโฟกัสผลลัพธ์ เละฮะขาดทุนนี่ครับ ปีที่สองยังขาดทุนอยู่ฮะเนี่ยก็ประมาณนี้ฮะคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปครับประมาณนี้นะอยู่โซนเนี้ย ผมว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ได้ก็ไม่ได้ครับนะ พอข้ามมา ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ ที่เลิกไปนะ อีกส่วนหนึ่งครับ ยังคงสู้ต่อครับเอาละคราวนี้ เขา ข้ามไปสู่พัฒนาไปสู่ ขั้นที่เรียกว่าเรียบง่ายแต่ขี้เกียจครับ หลังจากขาดทุนมากขึ้นครับหมูปีหนึ่งขาดทุนปีสองขาดทุนปีสามขาดทุนนี่ครับ เขาเลยไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆอ่ะ ซับซ้อนก็ไม่ได้ตังค์ ถ้าง่ายก็ไม่ได้ตังค์ทำไงดีวะเนี่ยความขี้เกียจนำไปสู่การเทรดแบบเล่นการพนันครับคือ คิดว่า โชคชะตาละพึ่งพาโชคอันเนี้ย พึ่งพาโชคนะครับเขาหวังว่าเขาจะสะดุดกับระบบที่ทำงานได้ทันทีตั้งแต่เริ่มต้นครับ โดยความที่เขาไม่อยากจะทำงานเยอะครับเพราะว่าขยันไปก็ ไม่ได้อะไร ฮะ ทำน้อยก็ไม่ได้อะไรครับเขาจึงไม่ค่อยอยากทำอะไรละ และมองหาทางออกที่ง่ายดายครับ ความเรียบง่ายแบบขี้เกียจหมายถึงอะไรครับเทรดแบบไม่มีกฎครับเห็นไหมครับว่า หลายครั้งการมีกฎมากเกินไปก็ยุ่มยิ้มนะไม่มีกฎมีกฎน้อยไปก็มีปัญหา ไม่มีเลยดีกว่าไม่มี <laughs> กฎแล้วนะ มันขี้เกียจนะ แต่ ถึงกระนั้นด้วยความที่ขี้เกียจนะ ต้องการนะครับ ต้องการสรุประบบที่ทำงานได้ทันทีตั้งแต่เริ่มต้นเขาเลยเปลี่ยนระบบไปเรื่อยครับ ระบบนี้ไม่ work อ่ะง่ายๆนะว่า ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะไม่ work เว้ย อาร์ เอส ไอ เปลี่ยนมา อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ไม่ work อ่ะ Bollinger Band Bollinger Band ไม่ work ไม่ work อะไรดิ ไปเป็น อิชิโมกุอิชิโมกุไม่ work อะไรเอาไปไป Elliott Wave เลยกันอ๋อ Wave ไม่ work ไปอะไรอ่า แบทอะไรนะเป็นเรขาคณิตอะ รูปปูรูปค้างคาวอะอะไรนะ เปลี่ยนไปเรื่อยครับแต่ ทุกครั้งที่เขาเปลี่ยนไปก็ พบกับความสิ้นหวังมากมายครับแล้วก็อะไรครับ ขั้นตอนนี้ครับมักจะเป็นจุดจบ ของนักเทรดจำนวนมากครับ หมดไฟครับคิดว่าตัวเอง ไม่ไหวแล้วคิดว่าไม่ไหวแล้วคิดว่าฉันคงไม่เหมาะการเทรดต่อไปแล้วฮะนี่ครับ เอาใหม่นะครับเริ่มต้นปีหนึ่งเนี่ย มีพลังเยอะเนาะ คิดว่าซับซ้อนได้ดีครับซับซ้อนคือเรื่องดีนะแต่ขาดทุน พัฒนาการขั้นหนึ่งคือ ซับซ้อนไม่ดีว่าใช้ทางใช้ทางง่ายเว้ย มีกฎน้อยๆก็มี work อีกครับ มาปีที่สามไม่ใช่เลยครับ <laughs> ไม่ใช่เลยพึ่งพาโชคชะตาเดียวครับ <laughs> แล้วก็ คิดว่าต้องมีระบบสักระบบแหละที่มัน ที่มัน work สำหรับเขาออกแบบมาสำหรับเขานะปรากฏว่าไม่ได้ดีครับ เขาจึง ถอดใจเลิกล้มความตั้งใจไปครับนะฮะนะฮะ เขาบอกว่านะความเรียบง่ายแบบขี้เกียจนั้นมักเป็นขั้นตอนสุดท้ายสำหรับนักเทรดส่วนใหญ่ ก่อนที่เขาจะจะยอมแพ้ หรือพอร์ตพังครับคือถ้าไม่ ไม่หมดใจก็หมดตัวฮะเนี่ยขั้นตอนที่สามก็ขี้เกียจครับขี้เกียจคืออะไรครับเทรดแบบการพนันครับแล้วก็ มองหาระบบที่มัน สมมุติแบบสำหรับเขาครับไม่ใช่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับนะฮะทำให้ครับ เกิดการเทรดแบบการพนันนะก็เละแล้วฮะเงินเงินก็ไม่ค่อยกำไรก็ไม่ได้นะ เกิดนั้นก็ position size ก็ไม่สนใจก็อัดหนักเดียวครับหวังว่าโชคจะพลิก ชะตานะ เนี่ยแบบนี้ครับเทรดแบบการพนันแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ยขาดทุนเยอะครับขาดทุนหนักไม่สนใจความเสี่ยงเลยเละเทะฮะ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่ ขั้นตอนที่สามครับนักเทรดส่วนใหญ่มักจะไปนะฮะ ผมตีประมาณสักนี้ฮะ ประมาณสัก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับไปละระดับที่สามนะฮะ คน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยอมแพ้ มีแค่ส่วนน้อยครับที่ไม่ยอมแพ้ และ ก้มหน้าก้มตา มีความภาคเพียรที่จะ พัฒนาขึ้นต่อไปได้ครับ คนส่วนน้อยนะครับ ที่จะ ประสบความสำเร็จได้ครับนะฮะ คนที่จะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปมักจะได้รับรางวัลสำหรับความอดทน และความดื้อรั้นของตนเองครับทำให้เขาเนี่ย เข้า เข้าใกล้ การเทรดอย่างมืออาชีพอย่างเต็มที่ครับนะคือ การเทรดอย่างมืออาชีพนั้นอยู่ ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับขอแค่คุณไม่ยอมแพ้ ในขั้นตอนที่สามครับในปีที่สามเนี่ยเพิ่งยอมแพ้นะแค่คุณสู้ต่อไปครับนะฮะถึงแม้ขาดทุนก็ หาเงินอีกก้อนหนึ่งมาสู้อีกรอบหนึ่งฮะ ยิ่งคุณใช้เคล็ดลับห้าข้อนะครับคุณจะผ่านจาก stage สามไปได้ครับคุณจะกลายเป็นคน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะก้าวไปสู่สี่กันเลยครับ อยู่ห่างจากการ กระโดดไปกระโดดมา หาระบบใหม่นะครับคือครับอย่าเปลี่ยนระบบใหม่ครับอย่าเปลี่ยนระบบไปเรื่อยนะฮะหนึ่งนะอย่าเปลี่ยนระบบไปเรื่อยสอง ใช้หลักการบริหารความเสี่ยงแล้วก็ position size อย่างสมเหตุสมผลฮะ สาม อย่าได้เทรดด้วยอารมณ์ครับ สี่ ติดตามและตรวจสอบ performance ของตัวเองครับ และก็ห้าเนี่ยนะ เปลี่ยนโฟกัสครับ จากการที่เราโฟกัส ผลลัพธ์ ไปเป็นโฟกัสกระบวนการครับอันนี้เขาบอกว่านะเปลี่ยนโฟกัสของคุณจากการดูเฉพาะรายการซื้อขายและมุ่งเน้นไปที่ทุกแง่มุมของวิธีการซื้อขายครับ เปลี่ยนโฟกัสครับ จากการดูเฉพาะรายการซื้อขาย และมุ่งเน้นไปที่แง่มุมของวิธีการซื้อขายพูดง่ายๆคือ โฟกัสที่กระบวนการครับนะฮะหนึ่งนะ มุ่งเน้นที่ระบบเดียวครับ เอาไว้รู้ลึกรู้จริงนะ สอง บริหารความเสี่ยงและ position size อย่างมีเหตุผลครับ สาม ระงับการเทรดด้วยอารมณ์อย่าเทรดด้วยอารมณ์ฮะ สี่ ติดตามและตรวจสอบ performance ตัวเองครับ ห้า โฟกัสกระบวนการครับ ถ้าคุณ สามารถที่จะ ใช้เคล็ดลับ ห้า อันดับนี้ได้นะ คุณจะก้าวกระโดดไปสู่นะครับ นี่ครับ คนส่วนน้อยครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เป็น stage ของ ความเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพครับ คือเข้าใจแล้วว่านะ ความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่ามักง่ายครับนะ เรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าง่ายครับ เขามีความชัดเจนเกี่ยวกับสไตล์ครับและระบบการเทรดของเขาครับ เขามองเห็นระบบของเขาโดยรวมครับ มองภาพใหญ่ครับนะว่ามันมีตั้งแต่นะครับ สัญญาณเข้ามันมีตั้งแต่ สัญญาณออก จุดเข้าจุดออก stop loss take profit position size นะฮะ แล้วก็การ มอง แนวโน้มโดยรวมของการเคลื่อนไหวราคาครับ เขามองทุกอย่างครับนะ หรือรวมกระทั่งถึงการ รีวิว performance ตัวเองครับ การทำการบ้านครับ เขามองภาพใหญ่ครับ ไม่ใช่เป็นแค่ entry ครับนะ การเทรดเขาคือภาพใหญ่คือภาพรวมฮะ และที่สำคัญครับ เขาใช้กฎได้ดีขึ้นครับด้วยครับ กฎของเขานั้นจะให้คำแนะนำครับ แล้วก็ขจัดการคาดเดาและความสับสนฮะ ความเรียบง่ายนี่เองครับ จะทำให้เขา มีความแน่นอนและชัดเจนครับ แล้วก็เนี่ยฮะเขาจะกลายเป็นคน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่อยู่รอดแล้วก็ มีศักยภาพมากพอที่จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สำเร็จได้ครับนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่ามัน work มากเลยก็ใช้ได้จริงครับอ่าทำให้ผมนึกถึงนี้นะเนี่ยฮะ ผมว่านะ ภาพนี้ครับคืออะไรครับ เนี่ย ไอ้ช่วงเนี้ย ช่วงที่อยู่ในหุบเหวแห่งความรู้สึกไม่สบายใจเนี่ย และอายใจที่ตัวเองรู้น้อยเนี่ยจะเป็นเนี่ยฮะจะเป็นอยู่ในในใน stage ที่สามนะครับ มักง่ายครับ อะไรนะเมื่อกี้นะ stage สามเลยนะ เอ่อไหนนะ stage สาม stage สามเรียบง่ายแต่ขี้เกียจครับ แล้วก็ มักจะเป็นจุดจบ ทำให้เขา หมดตัวแล้วก็ถอนตัวครับเนี่ย stage สามเนี่ยเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่ถอดใจนะ และคุณมีการโฟกัสที่ กลยุทธ์เดียว ระบบเดียวนะแล้วก็บริหารความเสี่ยง บริหาร position size เข้าใจ trading psychology ไม่ใช่ตามอารมณ์นะ แล้วก็โฟกัสกระบวนการนะ คุณจะขึ้นมาครับ ขึ้นมา ขึ้นมาเนี่ย เติบโตเติบโตแล้วก็กลายเป็นนักเทรดสำเร็จได้ครับนะครับ ผมว่า ข้อมูลนี้ดีนะครับเป็นประโยชน์หลายคนนะที่ฉันอยากจะเลิกเหลือเกินว่าฉันพยายามมาหลายปีเนี่ยฉันพยายามมาห้าปีแล้วอ่ะยังไม่ถึงไหนเลยฉันพยายามมา สิบปีแล้วไม่ถึงไหนเลยแต่อย่าพึ่งนะครับคุณอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ เรียบง่ายเดี๋ยวขี้เกียจครับ ลองเอาแนวทางไปปรับใช้ดูนะครับเนี่ยเคล็ดลับห้าอันดับนะ โฟกัสระบบเดียวครับเนี่ยฮะ บริหารความเสี่ยง และ position size อย่าง สมเหตุสมผล ไม่เทรดตามอารมณ์ครับติดตาม performance แล้วก็โฟกัสกระบวนการครับคุณจะมีโอกาส ยกระดับขึ้นได้ครับ ไป stage ที่สี่ครับซึ่งเป็น stage ของมือโปรแล้วครับและมีโอกาสสำเร็จครับ ที่สำคัญนะครับคืออะไรครับ คู่แข่งคุณเริ่มมีน้อยแล้วเพราะว่าเข้ามานะจากร้อยจากร้อยคนนะจากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณเนี่ย ถ้าคุณไม่เลิกล้มใน stage สามนะคุณจะเหลือไม่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ เป็นคนหนึ่งใน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะที่มีโอกาสสำเร็จได้ทำไมต้องถอดใจล่ะครับ สู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปนะครับ นี่ฮะนี่เป็นข้อมูลนะเขาแนะนำหนังสือประเภทนี้ผมมีอยู่หลายเล่มนะลองลองดูแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นนักเทรดฮีโร่นะครับ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับจิตวิทยาการเทรดนี่มีเรื่องนี้เช่นกันนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ